ทำไม สัตว์โลกถึงเป็นไปตามกรรม กรรมคืออะไร ความหมายจริงๆของกรรมคือการกระทำการกระทำทุกอย่างย่อมมีผล เราเรียกผลนั้นว่าวิบากกฎแห่งกรรม คือกฎที่สรุปได้สั้นๆว่าทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว มีพุทธพจน์ว่าหว่านพืชอย่างไร ย่อมได้ผลอย่างนั้น ถ้าปลูกมะม่วงย่อมได้มะม่วง ปลูกลำไย ย่อมได้ลำไย มีคนถามว่าเรามักจะคุ้นกันว่ากฎแห่งกรรมหมายถึง ชาตินี้เป็นอย่างนี้ เพราะชาติที่แล้วทำแบบนี้ เป็นความเชื่อที่ถูกต้องไหม พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าลัทธิหรือความเชื่อนอกพระพุทธศาสนามีอยู่สามอย่าง หนึ่งคือความเชื่อว่าสุขทุกข์ของเราทุกวันนี้ เกิดขึ้นโดยการดลบันดาลของพระเจ้า สองคือความเชื่อว่าสุขทุกข์ของเราตอนนี้เป็นเพราะกรรมเก่าในอดีตชาติ นี่ก็ไม่ใช่ความเชื่อหรือคำสอนของพระพุทธเจ้า สามคือความเชื่อว่าที่เราเป็นอยู่วันนี้ไม่มีเหตุ ไม่มีผล เป็นความบังเอิญ ก็ไม่ใช่พุทธศาสนาเช่นเดียวกัน พระพุทธองค์ไม่เคยพูดเรื่องกฎแห่งกรรมเพื่อให้เราไปสนใจกับเรื่องราวในอดีต ตรงกันข้ามท่านพูดเพื่อไม่ให้เราเป็นทาสของอดีต ไม่ให้นั่งงอมืองอเท้าเพราะคิดว่าอดีตทำมาอย่างนั้นตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว นั่นไม่ใช่สาระของกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมในทางพระพุทธศาสนานั้นให้เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด โดยพึ่งความเพียรของตัวเอง เพราะเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ ให้เชื่อว่าการกระทำของเราย่อมส่งผล ทำไมเวลาสอนกันเรื่องทำบุญละบาปเราถึงเน้นว่าตายแล้วจะได้ไปสวรรค์หรือชาติหน้าเกิดมาจะได้สบายล่ะ ส่วนหนึ่งสืบเนื่องมาจากความเชื่อแบบชาวบ้านซึ่งโยงไปถึงประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาและก็ วัฒนธรรมไทยก็คือคัมภีร์ ไตรภูมิพระร่วง ที่พระเจ้าลิไทยแต่งสมัยสุโขทัย เป็นคัมภีร์ที่มีอิทธิพลต่อพุทธศาสนาไทยมาตลอดช่วงเวลา เจ็ดร้อยปี จิตรกรรมฝาผนังของวัดทุกวัดที่เป็นเรื่องนรกสวรรค์เป็นอิทธิพลมาจาก ไตรภูมิพระร่วง ไตรภูมิพระร่วงทำให้ความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์แพร่หลายจนดูเหมือนพุทธศาสนาสอนแต่เรื่องนี้ อีกเหตุผลคือเราต้องการหาคำอธิบายสำเร็จรูป ที่ตอบคำถามได้ทุกเรื่อง มนุษย์เรามีคำถามที่ต้องการคำตอบอยู่เสมอ ทำให้วิทยาศาสตร์เคลื่อนไหวไม่หยุดยั้ง แต่บางครั้งคำตอบแบบวิทยาศาสตร์ซับซ้อนเกินกว่าชาวบ้านจะเข้าใจได้ ความคิดเรื่องอดีตชาติหรือการเกิดใหม่สามารถอธิบายได้ง่ายกว่า ว่าทำไมเราถึงเกิดมารวยจนไม่เหมือนกัน อายุยาวอายุสั้นไม่เท่ากัน เรื่องกรรมในอดีตมาอธิบายเรื่องแบบนี้ได้ทำให้คนยอมรับชะตากรรมหรือ สภาพที่เป็นอยู่ได้ แต่ที่สอนกันนั้นมันฉาบฉวยมากเป็นสูตรสำเร็จเกินไป บุญต่างจากบาปอย่างไร บุญมีหลายความหมาย ความหมายหนึ่งคือการทำดีเช่นทำดีทางกายวาจาใจด้วยการรักษาศีล อีกความหมายคือความเย็นใจความสุขความสงบใจ เป็นผลมาจากการทำความดี แต่ถ้าพูดให้เคร่งครัดบุญแปลว่าเครื่องชำระใจ หรือชำระใจจากกิเลส จากความยึดมั่นถือมั่นเมื่อชำระใจได้ จิตใจย่อมเป็นสุขใจที่เป็นบุญคือใจที่เป็นสุขความสุขเป็นผลจากการทำความดี นี่เป็นสิ่งที่ พุทธศาสนาเชื่อว่าเป็นสากล ถ้าคุณทำบุญหรือทำความดีย่อมได้รับความสุขเหมือนกันในทุกที่ทุกเวลา บาปก็หมายถึงการกระทำที่ไม่ดี ทำให้เกิดทุกข์ เป็นจริงในทุกที่ทุกเวลาเหมือนกัน เช่นคุณไปฆ่าคน คนอื่นก็เป็นทุกข์ คุณก็ทุกข์ต้องคอยหลบหนีไม่มีความสุข แต่ถ้าคุณเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจคุณก็สบาย คนอื่นก็มีความสุข สังคมยุคนี้ซับซ้อนขึ้น โยมคิดว่า ความหมายของบุญและบาปเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนไหม ความหมายที่แท้จริงไม่เปลี่ยนแต่พฤติกรรมของคนอาจจะเปลี่ยนคือความซับซ้อนขึ้น อย่างการคดโกงคอร์รัปชันเป็นอกุศลจัดว่าเป็นบาปเหมือนกัน โรงงานปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำก็เป็นบาปเป็นการผิดศีลในความหมายของการเบียดเบียนผู้อื่น ศีลหมายถึงการไม่เบียดเบียน ศีลห้าเป็นแค่เกณฑ์ขั้นต่ำที่จะทำให้สังคมอยู่ได้อย่างเป็นสุข แม้ว่าไม่ผิดศีลห้าแต่ไปเบียดเบียนผู้อื่นก็เรียกว่าผิดศีล ถ้าจะให้นิยามบุญหรือการทำประโยชน์เกื้อกูลทั้งต่อตัวเองและก็ผู้อื่น อันนำไปสู่ความสุขที่เที่ยงแท้และยั่งยืน การดูหนังฟังเพลงก็เป็นความสุขแต่ไม่เที่ยงแท้ และไม่เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น จึงเป็นบุญไม่ได้ บาปก็ตรงกันข้ามเป็นการทำลายประโยชน์ตนเอง เป็นการทำลายประโยชน์ตนประโยชน์ท่านซึ่งขัดขวางการเข้าถึงความสุขที่เที่ยงแท้และยั่งยืน สาเหตุที่ต้องเน้นเรื่องประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเพราะการเอาเปรียบบางอย่าง เราได้ประโยชน์เข้าตัวก็จริงแต่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น หรือมองดีๆจากการไม่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นแล้วยังไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ด้วยการเป็นการก่อบาปให้กับตัวเอง บุญที่เราได้มาอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ใจของเรา ไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย มันเป็นกฎธรรมชาติ เมื่อเราช่วยคนตาบอดข้ามถนนมีคนเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม คุณก็จะมีความสุขเหมือนกับเรากินข้าวแล้วอิ่ม ไม่มีใครทำให้เราอิ่มเราอิ่มเพราะมันเป็นกฎธรรมชาติ ถ้ากินอาหาร ที่ไม่เป็นโทษมันก็อิ่ม บุญนั้นถ้าทำแล้วเกิดผลทันทีก็คือที่ใจ แต่ก็ยังมีอานิสงส์บางอย่าง ที่ให้ผลในเวลาต่อมา เช่นเมื่อเราเอื้อเฟื้อใครเขาก็ซาบซึ้งน้ำใจของเรา ทำให้เขาทำดีต่อเราหรือช่วยเหลือเราในการต่อมา การทำบุญเพราะอยากได้บุญเยอะๆตายชาติหน้าจะได้สบาย เป็นความคิดที่ถูกต้องไหม คิดแบบนี้ก็ไม่ผิดเพราะอย่างน้อยก็ยังเป็นการทำความดีอยู่ แต่พระพุทธเจ้าเคยเตือนไว้ว่าการทำบุญให้ทานที่มีอานิสงส์น้อยคือการให้ทานด้วยใจที่มีเยื่อใย ด้วยจิตที่หวังสะสมบุญหรือหวังเสวยสุขในภพหน้า เป็นการทำบุญด้วยจิตที่มีกิเลสได้บุญเหมือนกันแต่ได้บุญน้อยกว่าการทำบุญโดย ไม่หวังผลตอบแทน พูดถึงเรื่องสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คำว่ากรรม ไม่ใช่หมายถึงบาปอย่างเดียว คำว่ากรรมหมายถึงบุญด้วย อกุศลกรรมคือบาป กุศลกรรม คือบุญ ฉะนั้นคำว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ก็หมายถึงเป็นไปได้ทั้งกรรมดีและก็กรรมชั่ว เป็นไปได้ทั้งบุญและก็บาปนั่นเอง ก็ขอญาติธรรมทุกท่านทุกคน ที่ติดตามรับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาธรรมรักษาวาสนาดีลูกหลานกตัญญูทุกท่านทุกคน เจริญธรรม